สงสัยไหมว่าเกิดวันไหนฉลาดที่สุด วันนี้เรานำหัวข้อจัดอันดับคนเกิดวันไหนฉลาดที่สุดมาฝากกัน เรามาเริ่มกันที่อันดับที่เจ็ด คนที่เกิดวันอังคาร เป็นคนที่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล เป็นคนฉลาดพอใช้ได้ อันดับที่หก คนที่เกิดวันเสาร์ มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงลึกลับ เข้าถึงยาก เป็นคนฉลาดมีความรู้เยอะพอสมควร แต่คุณไม่ค่อยรู้ว่าคุณฉลาด อันดับที่ห้า คนที่เกิดวันอาทิตย์ มีความฉลาดเป็นกรด อัจฉริยะมาก แต่เป็นคนหัวร้อน ใช้อารมณ์เป็นตัวนำทาง อันดับที่สี่ คนที่เกิดวันศุกร์ เป็นคนวาจามีเสน่ห์ เป็นคนวาจาดีเหลือล้น เฉลียวฉลาด ทันคน แต่ติดอยู่อย่างเดียว คือเรื่องอารมณ์ อันดับที่สาม คนที่เกิดวันพุธ เป็นคนเก่งกาจฉลาดแต่ขี้เกียจ อันดับสอง คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ฉลาดในการใช้ชีวิตไม่ชอบให้ใครมาสั่ง อันดับที่หนึ่ง คนที่เกิดวันจันทร์ อยู่เป็นเอาตัวรอดเก่งมีความรู้รอบตัวเยอะ เกิดวันไหนกันบ้างคะ